สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับ วิดีโอนี้กลับมาสู่ part ที่ สอง ของวิดีโอ Easter Egg ปมเนื้อเรื่องและข้อสังเกตจาก Marvel Spider-Man สอง กันครับ จริงๆต้องบอกว่าพอมานั่งดู footage ที่เล่นวนไป ผมก็พบว่าตัวเกมสอดแทรกรายละเอียดมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โดยเนื้อหาในวิดีโอนี้ก็จะเป็นข้อมูลลับๆ ที่เราจะได้จากห้องวิจัยของเครเวนณตอนที่ปีเตอร์ปาร์เกอร์เข้าไปตามหาเบาะแสว่ากลุ่มนักล่าเหล่านี้เป็นใครทำไมพวกเขาต้องจับกลุ่มตัวมาตินลีและสกอร์เปียนซึ่งนี่ก็จะเป็นข้อมูลที่ผมได้กลับมาครับ ประเด็นแรกจะเป็นการเจอหลักฐานที่เครเวนเอาเลือดของลีมาศึกษา เพื่อหาวิธีเอาชนะเหยื่อคนนี้ครับ ข้อสังเกตจะอยู่บนไวท์บอร์ดที่เป็นบันทึกการศึกษาทดลองสกอร์เปียนและมิสเตอร์เนกาทีฟมันจะมีข้อความที่เครเวนตั้งสมมติฐานว่าพลัง Negative Energy ของลีมีต้นกำเนิดมาจาก Interdimensional Origin หรือเปล่า โดยที่มาของพลังอาจจะมาจาก Negative Dimension หรือว่า Wormhole ทั้งนี้เกี่ยวกับต้นกำเนิดพลังของมาร์ตินลีในฉบับหนังสือการ์ตูนข้อมูลบอกว่าเขาได้รับพลังมาจากการทดลองด้วยยาที่มีชื่อว่าดีไลท์ตามปกติแล้วนะครับผู้ที่ได้รับยาตัวนี้จะเสียชีวิต แต่กับมาร์ตินลีมันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ ผลกระทบของยาได้เปลี่ยนแปลงสภาพร่างกายของเขา ให้กลายเป็นผู้ที่มีพลังเหนือมนุษย์ผู้ที่สามารถเรียกใช้พลัง Dark Force และ Light Force ได้ และนิยามของ Dark Force นั้นระบุว่ามันคือ Negative Energy ที่ถูกดึงมาจาก Dark Force Dimension ทีนี้การพูดถึง Negative Dimension ก็ชวนให้เราคิดถึง Negative Zone ในหนังสือการ์ตูนก็มีตัวละครซูเปอร์ฮีโร่หลายคนเข้าไปพัวพันณดินแดนนี้ครับ ตั้งแต่กลุ่ม Fantastic Four กัปตันมาเวลหรือว่าแม้แต่ Spider-Man เองก็เคยเดินทางไปยังที่นั่น การอ้างถึงดินแดนดังกล่าวแม้จะเล็กน้อย แต่มันก็ไม่ได้ปิดโอกาสที่เราจะได้เห็น Negative Zone ในเกมภาคต่อๆไปเช่นกัน ข้อสังเกตที่ สอง มาจากดอกไม้ที่มีชื่อว่า Tiare Apetahi ตอนที่เจอมันในห้องทดลองปีเตอร์พูดขึ้นมาว่า มันคือดอกไม้ที่หายากที่สุดชนิดหนึ่งของโลก สารสกัดจากมันมีสรรพคุณทางยาที่ทรงพลังครับ เขาพยายามตามหามันเมื่อหลายปีก่อน เพื่อที่จะเอามาแก้พิษของสกอร์เปียน แต่ก็ทำไม่สำเร็จ ปัญหาก็เพราะว่าเขาไม่มีเงินจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินเดินทางไปยังที่ที่ดอกไม้ชนิดนี้ขึ้น สุดท้ายเขาก็เลยไม่ได้มันมา เกร็ดความรู้เกี่ยวกับ Tiare Apetahi ก็คือ มันเป็นดอกไม้ที่มีอยู่จริงครับ ผมไปค้นข้อมูลมาให้เขาบอกว่า Tiare Apetahi สามารถเติบโตได้เฉพาะบนเกาะไรอาร์ทีอาร์เท่านั้น ตำนานเล่าว่าดอกไม้ที่มีกลีบห้าแฉกนี้จะหุบในช่วงเวลากลางคืน แต่ว่าจะบานใหม่พร้อมกับเสียงแครกเบาๆในตอนเช้าตรู่ สื่อไปถึงนิ้วมือทั้งห้าของหญิงสาวชาวทาฮิเชียน ผู้ตกหลุมรักองค์ชาย และจบชีวิตลงด้วยสภาวะหัวใจสลาย เพราะความผิดหวังต่อความรักที่เธอไม่สามารถแต่งงานกับเขาได้ครับ ข้อมูลชิ้นที่ สาม ที่เจอในห้องทดลองเดียวกันก็คือบันทึกของดรฟารีสติเวล ชื่อนี้ปรากฏใน Marvel Comics ด้วยนะครับ เขาคือนักชีววิทยาที่เจโจนาเจมสันว่าจ้างให้แปลสภาพแม็กกาแกนให้กลายเป็นสกอร์เปียน ตัวละครฟารีสติเวลปรากฏตัวครั้งแรกใน Amazing Spider-Man เล่มที่ ยี่สิบ วางจำหน่ายเมื่อตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ทีนี้เกี่ยวกับบันทึกนั้นเขียนเอาไว้ว่าสกอร์เปียนในวงเล็บแม็กกาแกนเพื่อร่วมงานที่รู้จัก ดรฟารีสติเวลจบปริญญาเอกด้านชีววิทยาโมเลกุลและชีวเคมี วิทยานิพนธ์ Neogenics ทำให้เส้นแบ่งระหว่างมนุษย์กับสัตว์พร่าเลือน ศึกษาการควบคุมยีนในมนุษย์ด้วย ดี เอ็น เอ ของสัตว์ และการเลียนแบบสิ่งมีชีวิตในเชิงกล คำว่า Neogenics เป็นคำที่เขาสร้างขึ้นแต่ไม่ได้แพร่หลายในแวดวงวิทยาศาสตร์ อดีตผู้ช่วยศาสตราจารย์มหาวิทยาลัย Empire State ถูกไล่ออกเพราะยักยอกอุปกรณ์วิจัยและทำการทดลองที่ผิดจริยธรรม เขาพยายามพิสูจน์ทฤษฎี Neogenics แต่ถูกหาว่าเป็นคนบ้าแม้ว่าจะทำสำเร็จก็ตาม ดรฟารี่ได้ย้ายไปอยู่ที่แมดริพัวชั่วคราว ทำการทดลองต่อในเขตโลทาว ในวงเล็บกับข้อความที่ถูกขีดฆ่าออกไป เนื้อหาข้อความนั้นเป็นการตั้งคำถามว่าเขาได้รับทุนจาก Trans Industry หรือไม่ และการที่ถูกขีดออกก็เพราะมีการสืบข้อมูลเพิ่มเติมพบว่าดรฟาริสตีเวลไม่มีความสัมพันธ์กับ Trans Industry ครับ จากนั้นเขาก็โดนก่อกวนจากแก๊งในท้องถิ่น ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขากลับไปที่นิวยอร์กหรือไม่ทว่าผลงานของเขาได้รับความนิยมที่นิวยอร์ก โดยเฉพาะในแวดวงทฤษฎีสมคบคิดกับวิทยาศาสตร์เทียม Daily Bugle สนใจเรื่องวิทยาศาสตร์นอกกรอบ และแน่นอนว่าสตีเวลได้รับความสนใจจากเจโจนาเจมสัน Triple J ให้ทุนสนับสนุนโปรเจกต์ใหม่ของสตีเวลเรื่องการสร้างปรปักษ์ของสไปเดอร์แมน มีการผสานชุดหุ้มเกราะชีวกลศาสตร์เข้ากับพิษทางระบบประสาทที่ได้จากแมงป่อง เราใช้กับมนุษย์ทดลองอย่างกาแกน จะมีตัวอะไรที่ล่าแมงมุมได้ดีกว่าแมงป่องล่ะ สตีเวลยังคงทำการทดลองกาแกนต่อไป แม้จะมีสัญญาณเตือนชัดเจนว่าสภาพจิตใจของเขาเสื่อมถอยลง ฉะนั้นเอกสารฉบับนี้จึงเป็นการบ่งบอกตัวตนอีกด้านหนึ่งของเจโจนาเจมสันที่เคารพต้นฉบับจากหนังสือการ์ตูนได้เป็นอย่างดีครับ เพิ่มเติมเกี่ยวกับแมดริพัวเกาะที่ถูกแต่งขึ้นใน Marvel Comics นั้นตั้งอยู่บนน่านน้ำของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เกาะแห่งนี้ปรากฏครั้งแรกใน comic New Mutants เล่มที่ สามสิบสอง วางจำหน่ายเมื่อเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เมดริพัวมีบทบาทตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อกัปตันอเมริกาเดินทางไปยังที่นั่นเพื่อช่วยเหลืออีวานเพโทรวิช ตัวละครที่เป็นดั่งพ่อบุญธรรมของนาตาชาโรมานอฟในวัยเด็ก กระทั่งช่วงเวลาที่หนังสือการ์ตูนเข้าสู่ยุคใหม่ เกาะแห่งนี้ก็มีบทบาทสำคัญที่เชื่อมโยงกับวูล์ฟเวอรีนโดยตรง ประเด็นที่น่าสนใจก็คือนอกจากเกม Marvel Spider-Man Insomniac ก็มีโปรเจกต์พัฒนาเกม Marvel Wolverine ด้วยเช่นกัน การปรากฏชื่อของเกาะแห่งนี้ก็สร้างความเป็นไปได้ที่จะเป็นความเชื่อมโยงไปยังวูล์ฟเวอรีนนั่นเองครับ เพิ่มเติมเกี่ยวกับ เอ็ม ซี ยู เมดิพัวก็ปรากฏมาแล้วในซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier อีกด้วย ข้อมูลที่ สี่ นั้นว่าด้วยประวัติแผงคอที่เครเวนสวมใส่ นักล่าคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าเรื่องมันเกิดที่เหมืองนอกซาโว มีสิงโตกินคนตัวหนึ่งฆ่าคนงานมาแล้วเกือบ หนึ่งร้อย คน ตอนนั้นเครเวนยังหนุ่ม ฝีมือเข้าขั้นสูงสุด และเขาสามารถสะกดรอยตามสิงโตตัวนั้นได้อย่างไม่ยากเย็น กระทั่งเมื่อเขาเจอตัวเป้าหมายในวินาทีที่ใกล้พอที่จะชักดาบออกมาฟาดฟัน สิงโตตัวนั้นกลับแข็งแรงกว่า เร็วกว่า และก็เจ้าเล่ห์กว่าเขา เครเวนต้องพึ่งพาโชคล้วนๆจึงจะสังหารมันลงได้ ความรู้สึกเฉียดตายและพลิกมาเอาชนะได้ในแบบที่เขาไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อน จึงทำให้เขาเอาแผงคอของสิงโตตัวนั้นมาเป็นที่ระลึก และใช้มันเพื่อค้นหานักฆ่าที่มีกลิ่นความตายมากพอๆกันกับสิงโตตัวนั้น เป็นเสมือนหมาล่าเนื้อ
So he took that mane as a reminder.
And like a bloodhound, he uses it to find killers who stink of death, just as much as the man.
เอาละหลังจากนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่สไปเดอร์แมนค้นพบเป้าหมายที่แท้จริงของเครเวนได้ดูบันทึกวิดีโอที่เขาลงมือสังหารสกอร์เปียนกับเบาะแสที่นำไปสู่แบล็กแคทว่าเธอเองก็ตกเป็นเป้าหมายด้วยเช่นกัน เกี่ยวกับข้อมูลของเฟลิเชียผมเล่าไปแล้วในวิดีโอเนื้อเรื่องนะครับที่จะเชื่อมโยงไปยังดรสเตรนและวองทว่าสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดู ผมจะแปะเหตุการณ์เหล่านั้นไว้ให้ในช่วงท้ายวิดีโอด้วยครับ อันที่จริงเกี่ยวกับดรสเตรนผมก็แอบดีใจลึกๆนะว่า ถ้าในอนาคตอีกหลายปีข้างหน้าเราได้เล่นเกมที่มีหมอแปลกเป็นตัวเอก มันก็น่าสนใจไม่น้อยเลย และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้ครับ ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน สวัสดีครับ Ophtus รุ่น Spitfire แว่นตาเกมเมอร์ที่ผมใส่แล้วดูหนังเล่นเกมได้นานขึ้น วัสดุทำมาจากสแตนเลสชนิดพิเศษ เปี่ยมไปด้วยความแข็งแรงทนทาน แต่ก็ยืดหยุ่นต่อแรงกระแทกทนต่อการบิดงอ นอกจากนั้นถ้าใครมีค่าสายตาก็แวะไปวัดแบบละเอียดได้ที่ Ophtus สาขาสยามครับ ส่วนโค้ด The Moof ลด หนึ่งร้อย บาทเหมือนเช่นเคย ยิ่งถ้าเป็นลูกค้าเก่าทาง Ophtus ก็จะมีแจกของเรื่อยๆด้วยครับ ครบเครื่องเรื่อง ไอ ที ก็ต้อง Advice เท่านั้นครับ โดยเฉพาะเดือนธันวาคมสำหรับแฟนๆแบรนด์ เอช พี ทาง Advice ก็มีโปรโมชั่นส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เพียงใช้โค้ด เอช พี เอ็กซ์ The Moof เอช พี นั้นเป็นแบรนด์เก่าแก่ในวงการ ไอ ที ที่มีจำหน่ายตั้งแต่ พี ซี Set แล็ปท็อป มอนิเตอร์ และปรินเตอร์ ผู้ชมที่กำลังหาซื้ออุปกรณ์ ไอ ที ใหม่ต้อนรับปีหน้า และสนใจแบรนด์ เอช พี ก็อย่าลืมเอาโค้ดส่วนลดนี้ไปใช้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ ไมค์ที่ได้เบาะแสที่กบดานของเฟลิเชียมาจาก เอ็ม เจ ก็มุ่งหน้าไปยังที่นั่น ที่ซ่อนตัวของเธอทำให้เรารู้ว่าเฟลิเชียกำลังตามหาวัตถุเวทมนต์ที่ถูกเรียกว่าวาทูม ชื่อเต็มๆของไอเทมชิ้นนี้ก็คือ Wand of Watoomb ครับ มันปรากฏครั้งแรกใน comic Amazing Spider-Man Annual ฉบับที่ สอง วางจำหน่ายเมื่อมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า คาถานี้ถูกสร้างขึ้นโดยตัวละครที่มีชื่อว่าวาทูม จากข้อมูลบอกว่าเดิมทีวาทูมก็เป็นจอมเวทที่มีสถานะเป็นมนุษย์แบบเดียวกับอากาโมโต เขามีตัวตนอยู่ในอีกมิติหนึ่ง กระทั่งเมื่อศึกษาวิชาเวทมนต์จนเข้าถึงแก่นแท้ มันได้ยกระดับพลังของเขาให้สูงขึ้นจนกลายเป็นจอมเวทผู้ทรงอำนาจ ตัวละครวาทูมปรากฏตัวครั้งแรกใน comic Doctor Strange Volume สอง ฉบับที่ สามสิบสี่ วางจำหน่ายเมื่อมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ส่วนฟังก์ชันของ Wand of Watoomb ในหนังสือการ์ตูนไม่ได้มีแค่การเปิดประตูมิติเท่านั้น ทว่ามันสามารถปล่อยคลื่นพลังเวทมนต์สำหรับโจมตี สร้างเกราะป้องกัน หรือว่าช่วยเสริมพลังเวทให้รุนแรงขึ้นได้ด้วย และว่ากันว่า Wand of Watoomb มีด้วยกัน หก อัน แต่ว่ากระจัดกระจายไปยังมิติต่างๆ
Huh.
Oh, that's a first.
Little spider wants to play, huh?
M J! She stole the wand, and magic is very real.
What? What happened?
Hey, Cat, can we talk? Will you slow down?
Back off before I portal you into the Pacific Ocean.
How'd you get on our comms?
ไมล์จะตามเบาะแสไปจนถึงแซงทัมแซงทอรัมและที่นั่นเองที่เขาได้เจอเฟลิเชีย โดยสรุปก็คือเฟลิเชียจำเป็นต้องใช้ Wand of Watoomb เพื่อไปช่วยคนรักที่ปารีส แต่ปัญหาก็คือเธอยังหาวิธีเปิดวาร์ปในระยะเกิน สิบ เมตรไม่ได้ พูดง่ายๆก็คือยังควบคุมมันได้ไม่เต็มที่ครับ ยกตัวอย่างฉากไล่ล่าก็จะมีช่วงที่เธอเปิด portal ให้เราข้ามไปยังอาณาเขตดินแดนน้ำแข็ง
Uh, cold. Didn't even bring my scarf. That wand could take us right to Kraven.
This was never about Kraven.
Why won't you help me?
สถานการณ์ในตอนนี้ก็คือพวกนักล่าไล่ตามเฟลิเชีย ส่วนไมล์ก็เข้ามาช่วยเธอต่อสู้ แม้ว่าเขาจะถูกมองว่าเป็นเด็กในตอนแรกก็ตาม ทว่าในท้ายสุด เขาก็เป็นคนช่วยเปิดประตูมิติแล้วก็ส่งเฟลิเชียไปยังปารีสจนได้ พร้อมกับการปรากฏของ Easter egg สำคัญที่ทำให้เราแอบตื่นเต้นเบาๆด้วยนะครับ
My girlfriend's in Paris. And I got her into trouble with some bad people. Have you ever done something for love? She needs me now. If only I could figure out how to go more than ten feet with this thing.
M J said not to trust you.
Red's a smart one. But you gotta make your own choices. Here. Focus. Think Eiffel Tower.
Au revoir, Felicia.
Thank you.
Show me Lee.
Wand of Watoomb ถูกเอากลับไปด้วยเวทมนต์ของวอง พร้อมกับโน้ตสั้นๆที่บอกว่า เขากับดรสเตรนเพิ่งกลับมาจากเนปาล และทั้งสองติดหนี้ไมล์ที่เป็นคนนำพาคาถาอันนี้กลับมา